สวัสดีครับ คุณไพบูลย์พึ่งทรัพย์ไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย
ตัดไม้โดนใบเลื่อยหินเจีย กระเด้งฟันขา เลือดไหลไม่หยุดเอาน้ำ power one เนี่ย ลาดแล้วก็เลือดหายหยุดเลย
หยุดทันทีเลย
หยุดทันทีเลย
โอ้โหแล้วก็มาถึงโรงพยาบาลเลยครับ
มาให้หมอเย็บตั้ง5 เข็ม
ครับ แสดงว่าน้ำ Power One นี่มันสามารถแทนแอลกอฮอล์ได้
หยุดเลือดได้เลยครับ
สุดยอดจริงๆนะเป็นเคสตัวอย่างนะครับของ บริษัท Power One นะครับ น้ำพลังแม่เหล็ก มหัศจรรย์ นะใช้แทนแอลกอฮอล์ได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่ เป็นแผลนะครับหรือโดนของมีคม สามารถใช้แทนแอลกอฮอล์ได้เลย สะอาดแล้วก็ปลอดภัย คุณไพบูลย์รู้สึกดีใจไหมครับที่เรามีน้ำอยู่ใกล้ตัว
ดีใจครับพอมาจากมาหาหมอเนี่ยเลือดไม่ไหลเลยครับเลือดหยุดเลย มาเย็บ5 เข็ม
ครับขอบคุณคุณไพบูลย์ครับนี่ก็เป็นเคสตัวอย่างนะสำหรับน้ำดื่ม Power One สวัสดีครับ